ละพุ่นพุ่น นี่นี่นี่เอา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  มุดใต้รถเดียเอาเข้าใต้รถเดียเอา กระโดดโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันม่วนเอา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 เฮ็ดเอียงเนาะหมอนี่ มาแนวใดนี่ ว่าเฮ็ดเอียงเอาขุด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 เอาขุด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 ว้ายขุดอุโมงค์ให้ป้าป๋าก่อนมันขุดได้บ่ลูกมันแม่นอุโมงค์อยู่ไสน่ะ ว้ายมันรถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งข้างๆเจ้านี่เวลาชิมาขุดจังไดของป้าป๋าวะ โอ้ยไปแล้ว ลงรถขึ้นรถเองเลยชั่วมือนี่ว้ายเก่งขนาดเลย บ่ต้องอุ้มลงเลย ว้าย เวลาเก่งแล้วไปดีกว่า ว้ายคักอยู่คักอยู่ หมอนี่ มันหาหยังวะ หุ้ยฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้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  ฮู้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 ย่าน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  ว้าย แม่นหยังวะพุ่นพุ่นโอ้ไล่จับแมงปอไปแล้วพี่น้องพุ่นพุ่นว้ายม่วนแห้งพุ่นพุ่นว้ายม่วนเขาละม่วนเขาละพุ่นเมืองน้อยๆนี่ โอ้ยไปใช้ล่ะ เอ้ย พามาหน้าแต่ละเทื่อนี่พี่น้องพุ่น ม่วนเพิ่นคักพุ่นพุ่น โอ้ไปลี่อยู่พุ่นเลยตัวนี้ โอ้ย ไปลี่อยู่กระท่อมแหละ เอ้า เวลาก็ไปนั่งอยู่หั่นเอ้าเอ้าเอ้าแล่นไปใช้อีกไปใช้อีกโอ้ยพุ่น โอ้ยม่วนแน่อยู่ ม่วนแน่เพิ่นอยู่พุ่นพุ่นพุ่นพลิกซ้ายพลิกขวา ว้าย คักขนาดพุ่นพุ่น พี่ละเตใส่ละพี่ละเตมาพี่มาแล้ว โอ้ยมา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  มาพี่ละเตมานี่ เดี๋ยวมาหาหน่องมาเล่นน้ำหนองมานี่นี่เอ๊ะยำยังเปลืองหอย สิบาดปากลูกมันสิบาดปาก มันแนวกินในเปลือกหอยโข่งหอยเชอรี่ พุ่นพุ่น เอ้ย พี่น้องบักน้อยๆเด็กหน่อย ดื้อคักพุ่นพุ่น เฮ้ยขั้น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  ว้าย จักแม่นหยังล่ะเกาเกาอย่างเดียวเลยพุ่นมันสิบ่ขั้นอย่างไรมันเกือกหญ้าพุ่นพุ่นพุ่น โอ้ย สิบ่ให้มันขั้นอย่างไรมันเกือกหญ้าพุ่นพุ่นพุ่นเอ้าเอ้าเอียงเลยเอ้า เอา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 มุดใต้รถแล้วใต้รถแล้วเอาอย่างนี้โอ้ยโอ้ยหมอนี่โดนส้นกล้องกันไหมโอ้ยพุ่นพุ่น มุดหาหาหา โอ้ยนี่นี่มวนไปละพุ่นพุ่น นี่นี่นี่เอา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  มุดใต้รถเดียเอาเข้าใต้รถเดียเอา กระโดดโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันม่วนเอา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 เข้าใต้รถเดีย โอ้ย หยอกดิอ่ะหยอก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 ดิ เอา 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 ดิ้นกระเดวกระเดว โอ้ย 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 เวียนหัวล่ะ ป๊าป๊าเวียนหัวน่ะ โอ้ย ถ่ายนำกับท่านไว้ แล่นหันแฮง โอ้ย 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 มันแล่นแฮงขนาด โอ้ย มันม่วนติ เอ๊ะ บักหล่าม่วนติ โอ้ย ม่วนแฮงติ โอ้ย พุ่น พุ่น ว้าย ว้าย เอา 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 พุ่น พุ่น โอ้ย เอา เอา ไปแล้ว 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 พี่น้อง ไปแล้ว เอา มาแล้ว มาแล้ว เอา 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 อีหยังอยู่ อีหยังเนี่ยนี่ เรียกอีหยังเนี่ย เอา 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 โผล่ทางไหนอีก โผล่ทางไหนอีก ไปทางไหนอีกอะ เอา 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 อยู่ทางไหน เอา โผล่ไหนเนาะ เอา เอา บักหล่าอยู่ไส เจ้าก็ เอา มันสิมาเล่นบักลี่ติ บักหล่าอยู่ไสวะ มันอยู่ทางไหนวะ เอา เอา อยู่ทางนี้ ทางนี้ เอา ไปแล้ว ไปแล้ว เอา โผล่ไหนบ่ เอา เอา ลงไปกินน้ำ เอา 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 ไปไหนบ่ โผล่ไหนบ่นี่ เอา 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 ไปแล้ว ไปแล้ว พุ่น พุ่น ม่วนเวลาจักแม่นอีหยังเด้อนี่ ก็ดีดคักแต่พุ่นนี่ โอ้ โอ้ ดีดแฮง เอา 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 ม่วน ม่วน โอ้ย ม่วน ม่วน ม่วนไปละ เอา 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 อีหยังวะ อีหยัง อีหยัง เออ อู้ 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 อีหยัง พี่ลาเต้มาเลย เอา แล่นไปหาอ้ายล่ะ แล่นไปหาอ้ายล่ะ โอ้ย พุ่น พุ่น อีหยังกันบุนี่ โอ้ย พี่ลาเต้เจ็บขาลูก พี่ลาเต้เจ็บขา มานี่มา แล่นมาทางพี้มาลูกมา มา มา มาทางพี้มา โอ้ย จักแม่นหยังบุนี่ หมอนี่ เอา เอา อีหยังล่ะ โอ้ โอ้ย อีหยังของมัน พุ่น พุ่น เอา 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 แล่น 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 จั่น จั่น โอ้ย พุ่น พุ่นน่ะ เอา แม่นสำรวจอีหยัง เอา เอา อีหยัง เอา พี่ลาเต้นั่งอีหยังลูก โอ้ย นั่งเฮ็ดหยังวะ บักน้อยๆ สำรวจขนาดเลยนี่ สำรวจขนาดเลย ล่าสิไปเบิ่งปลาติ โอ้ย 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 ตกคูสาซะเนาะหมอนี่ เอา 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 ไปแล้ว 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 เอา มุดฝั่งพุ่น มุดฝั่งพี้ เอา คือดีดแท้มื้อนี้ เอา เหี่ยว โอ้ย คักอยู่ ช็อกโก้ พุ่น พุ่น เอา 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 ไปแล้ว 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 เอา หยุด แนวใดนี่ เอา แนวใดนี่ เอา แนวใดนี่ หมอนี่ เอา เอา โอ้ย เอา เอา พุ่น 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 โอ้ย โอ้ย วิ่งบักหว่าแล้ว ป๊าป๊าวิ่งบักหว่าแล้ว โอ้ย คักขนาด เออ พุ่น พุ่น อิหยังพี่ลาเต้ บักหล่าคือซึมเศร้าแท้วะ โอ้ย คักอยู่ พุ่น พุ่น โอ้ย สำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สองแสบจอมป่วนเมียจอมซ่าชาแนลแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ ลาเต้โตตึง ช็อกโก้ หมาบ้านๆ แก๊งโตตึง ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย หันหลังให้เอฟซีอีก โอ้ย เออ มา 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 ไปบ้านไป เร็วเร็ว ลูก ไป ไปบ้าน ไปบ้าน เร็วเร็วเร็ว ขึ้นรถเมือ ไป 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 ไปบ้าน ไป เร็วเร็วเร็ว ขึ้นรถ โดด โดด อึ๊บ ว้า เก่งขนาดเว้ย ว้าย ฮู้จักความขนาด โดดขึ้นรถเองแล้วพี่น้อง เก่งขนาด